สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ภาพชีวิตจะพาไปรู้จักกับ สมาคมคนตาบอดนครราชสีมา ศูนย์รวมของคนตาบอด ในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อจะพาไปดูว่า พวกเขามีกิจกรรมอะไร ในอาคารพาณิชย์ 5 ชั้นแห่งนี้
สมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับบ้านเลขที่ 721/25 นะครับถนนสืบสิริ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับจึงเยื้องกับ สำนักงานจัดหางานนะครับ ตึกที่เราเช่าเป็นอาคารสำนักงานสมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับเป็นตึกอาคารพาณิชย์5ชั้นนะครับผมคือชั้นที่1เนี่ยเป็นออฟฟิศนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานและก็บริการนวดแผนชั้นที่2เนี่ยนะครับเป็นชั้นประชุมคณะกรรมการนะครับ ชั้นที่3เนี่ยเป็นห้องทำงานคณะกรรมการนะครับช่วยกันทำงานชั้นที่4เนี่ยเป็นห้องพักหญิงนะครับเป็นชั้นที่สำหรับผู้หญิงขึ้นไปพักชั้นที่5เนี่ยเป็น ห้องพักชายนะครับบางคนก็อยู่โนนไทยบางคนก็อยู่เสิงสางคอนบุรี ปักธงชัยสูงเนินสีคิ้วปากช่องทั่วเลยครับทั่วเลย เราไม่จะบริการสมาชิกของในจังหวัดอย่างเดียวจังหวัดอื่นนะที่เขาเดินทางแล้วตกรถเขาสามารถมาพักนี่ได้ฮะเดินทางแล้วตกรถอยากเดินทางต่อยังไม่มีที่พักเราก็บริการให้จัดให้เขาพักที่นี่
ผมได้มีโอกาส เข้าร่วมกิจกรรม O&M ซึ่งย่อมาจากคำว่า Orientation and Mobility Training หรือการฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอด ด้วยการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม และการเคลื่อนไหว แบ่งเป็น2เรื่องหลัก คือ Orientation หมายถึงการให้คนตาบอด ทำความคุ้นเคย กับสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่ และ Mobility คือการเคลื่อนไหว หรือการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง
O&M ก็ภาษาอังกฤษก็คือ Orientation and Mobility ก็คือเป็นการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว
ในวิชานี้ช่วยให้คนตาบอดได้ใช้ชีวิตนอกอาคารสถานที่ในสังคมทั่วไปได้อย่างอิสระครับ ซึ่งไม่เป็นภาระของคนอื่นทั่วไป แต่ในหมวดวิชานี้นอกจากใช้ไม้เท้าขาวแล้ว ยังจะให้คนตาบอดได้เดินทางอย่างถูกวิธีกับคนนำทางครับ คนนำทางก็คืออย่างเช่นญาติพี่น้องเรานะครับ หรือผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วอย่างถูกวิธีนะครับ
ห้ามเดินแซงคนนำทางนะ
อ้ำนะแต่แซงครับผม
เพราะถ้าไม่งั้นมันจะผิด concept การเดินกับผู้นำทาง <laughs> เดี๋ยวให้ทดลองเดิน ทีละคนนะคะ เริ่มจากคู่
ทีละคู่
แม็กก่อนเนาะแล้วก็คุณพนม
อุ้ย
เดินวนอ้อมมาฝั่งนี้จ้า
แม็กแม็กแม็ก
ตามเสียงครับ
แม็กตามเสียงมาทางนี้นะคุณแม็ก
ฝั่งนี้จ้า
แม็กตามเสียงมานี้เดินตามเสียงมานี้
ไล่
ไล่ขึ้นมา
ไล่หลังมือขึ้นมา
บางทีบอกเลยนะวันนี้เนาะ เขาแตะปุ๊บพี่ก็ไล่ขึ้นมา
จับบริเวณเหนือข้อศอกจับแขนบริเวณเหนือข้อศอก
ไล่ขึ้นมาเงี้ยนะแล้วก็เดียวด้วย
นิ้วโป้งนิ้วโป้งจะอยู่ฝั่งด้านในหรือด้านนอก
ด้านในด้านนอก
ด้านนอกสี่นิ้วอยู่
ด้าน
ใน คนนำทาง
หวน
ก็ต้องเห็นก่อนแหละว่าทางมันเป็นทางแคบแล้ว ก็จะต้องส่งสัญญาณบอกให้คนตาบอดรู้ว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นทางแคบแล้วนะโดยการ ใช้แขนข้างที่คนตาบอดจับอยู่ ไขว้ไปด้านหลังทำดู
แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงทางแคบปกตินะครับเดินทางปกติ
ขยับมาข้างหน้านิดนึงเดินมาข้างหน้านิดนึง
ครับ
มันต้องเลี้ยว
อ๋อถ้าถึงทางแคบให้ไขว้เหรอครับ
ให้ไขว้ครับโดยการ
ไขว้หลังหน่อยเดียว
ให้สัญญาณคนตาบอดรู้
ไม่ต้องเยอะแค่ให้รู้ว่ามันถึงทางแคบแล้วไง
เดินเข้าไป
O&M นะครับเป็นวิชาที่ทำให้คนตาบอดนะครับได้ ฝึกทักษะนะครับในการเดินทางนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเดินทางด้วยตัวเองได้ โดยไม่ต้องแบบ รบกวนคนอื่น เรามีไม้เท้านะครับเป็นตัวนำทางให้กับเรา มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในชีวิตประจำวันของเราครับ
ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
ไม้เท้าขาวคืออะไรครับผมไม้เท้าขาว
เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่คนตาบอดใช้ในการเดินทาง ที่นิยมกันทั่วไปก็จะมี2ประเภทก็คืออย่างเงี้ยค่ะไม้เท้าขาวแบบพับไม่ได้กับที่แบบพับได้ คนที่เขาใช้เก่งๆแล้วเขาก็จะ อยากจะใช้ไม้เท้าที่มันมีความสวยงามพกพาได้สะดวก เบาเอาไปไหนได้อย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็น อาวุธใหม่
เหมือนกับว่าเป็นของคู่กายประจำตัว
เป็นอุปกรณ์ใช่ใช่ค่ะก็คือถ้าคนที่เขาใช้ไม้เท้าเก่งแล้วคือขาดไม้เท้าเนี่ยไปไหนไม่เป็นเลย ก็จะต้องถามหาไม้เท้านี่แหละ
มือที่เราจับไม้เท้าขาวนะครับนิ่งเลยเราจะสะบัดเฉพาะข้อมือเท่านั้น เฉพาะข้อมือเท่านั้นแกว่งเฉพาะข้อมือเท่านั้นนะครับส่วนอื่นปกติทุกอย่างอย่าตรงครับไปข้างหลังนี่ครับห้องน้ำซ้ายขวาซ้ายเนี่ยแกว่งตรงนี้ซ้ายขวาซ้ายไม่ต้องเกร็งครับ แกว่งแบบธรรมชาติเลยนะครับ
อุ้ยจักเสียงมาจากไหนเนาะ
กิจกรรม O&M ของสมาคมคนตาบอดนครราชสีมา
เมื่อรู้ความหมายแล้วคราวนี้ก็มาดูว่าไม้เท้าขาวมีประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ยังคงดำเนินต่อไป วันนี้ พี่ปุ้ยและพี่เล็ก วิทยากรจาก สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ได้พาผู้เข้าร่วมกิจกรรม
นี่เป็นกลุ่มโบราณสถานสำคัญของนครราชสีมา
ไปฝึกบุคลิกภาพคนตาบอด
นะครับ
ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เริ่มต้นจาก ปราสาทหินพิมาย อุทยานประวัติศาสตร์ในสมัยอาณาจักรขอม ที่ใหญ่โตและงดงาม
ยังไม่เคยมาค่ะ
ตื่นเต้นดีครับ
สนุกค่ะ ให้เราได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าบ้าง ได้เจออะไรบ้างสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยเลยอย่างเงี้ย
ปกติคนตาบอดจะอยู่ในบ้านนะครับ อยู่แต่สถานที่ที่เขาคุ้นเคยคราวนี้ให้เขาสัมผัสสถานที่จริงก็คือได้ประสบการณ์ได้ทักษะในการช่วยเหลือตัวเอง
เพราะว่าเวลาเขาได้เดินสถานที่ข้างนอกนะครับ เมื่อเขาผ่านช่วงนี้จุดนี้ไปได้แล้ว ความกลัวเหล่านั้นจะหายไป เหมือนกับเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาในการเดินทางครับในการช่วยเหลือตัวเองด้วยครับ
พี่ครับวันนี้มาแล้วรู้สึกแบบว่าเป็นไงบ้างครับผม
ค่ะ สนุกดีเลยประสบการณ์ เพิ่งออกจากบ้านค่ะ
เพิ่งเคยออกจากบ้านนะครับ
ค่ะเพิ่งหัดเดินไม้เท้าครั้งแรกค่ะ
หยุดก่อนจ้าหยุดรอกันก่อน
ขึ้นยากนิดนึงนะครับ
เอาทีละสเต็ปโอ้ยโลภมากเนาะขาก็สั่นๆ
มา ดึงกันหน่อยดิได้ยังได้แล้ว
นะครับ เดินตรงไปครับ
ตามไม้มาเรื่อยๆ
เคาะฟังเสียงนะครับฟังเสียง หาร่องที่เป็นตรงสือนะครับเห็นไหมครับ
อันนี้กว้างกี่เมตรคะเนี่ยและสูงกี่เมตร
โอ้สูงมากเลยครับสูงประมาณ6 เมตรได้เป็นเสาผมเข้าใจว่าเขาก็รู้สึกเองว่า สถานที่ท่องเที่ยวนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเขาเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคเขามีความตั้งใจดีครับแล้วก็เหมือนอุปสรรค เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งผมเห็นตรงนี้ผมคิดว่าคนธรรมดาเวลาดูก็ได้กำลังใจได้
เอาลองดิเอาลอง
แต่แค่เป่าไม่ได้นะหน่อย
อันที่หมวก นี่เอาไปเดินแบบเมื่อกี้น่ะเอานี่ใส่ไปเนี่ย ง
จากนั้น วิทยากรก็นำสมาชิกสมาคมคนตาบอดนครราชสีมา ฝึกบุคลิกภาพด้วยกิจกรรม O&M
ระวังหัวนะครับ
ด้วยการพาเดินบนสะพานแขวน ที่ไทรงาม น่าตื่นเต้นเร้าใจมาก เมื่อผมทดลองหลับตาเดินบนสะพานแขวน ผมก็ยอมรับว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ถ้าปลายไม้เท้าเราไปเจอขอบปุ๊บให้หยุดทันที เดินอย่าเร็วอย่าเร็วช้าๆ อันนี้ก็คือฝึกข้ามสะพานค่ะ ที่ฝึกก็คือให้เขารู้ว่าที่ที่เขาจะไปน่ะมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ถ้าจะทำให้ปลอดภัยคือเขาต้องรู้จักระวังตัวเอง save ตัวเอง คือถ้าเอาไม้เท้า ไปเจอขอบปุ๊บนี่ก็คือต้องให้เขาหยุดแล้วก็เช็คหาที่ไปทันที
ครับ อ่ะไปเดิน
หรือจับไม้เท้าเดินให้สง่าผ่าเผย
ไม่รู้หรอกเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา
ซ้ายขวาหนึ่ง
เดินมา เดินมา เดินมาเดินมาอีกเดินมาอีกดีละดีละ ดีละเดินมาเดินมาสืบเท้ามาเรื่อยๆซ้าย
คือกรณีอย่างตั้มนี่ก็คือสามารถที่จะแบบฟื้นฟูได้ไหมครับ
ฟื้นฟูนี่ต้องใช้เวลานานครับเพราะว่าถ้าฟื้นฟูตั้งแต่ก่อนนั้นนี่น่าจะได้แต่ตอนนี้20 กว่าต้องใช้เวลาครับ อันนี้คือกล้าที่สุดแล้วนะครับที่ได้ออกมา
อันนี้ก็คือเขาไม่เคยทำอย่างนี้จริงๆนะครับ
ไม่เคยจริงๆครับแล้วการออกจากบ้านก็ยากเพราะว่าการที่ก็เดินอยู่ที่บ้านคุ้นเคยกับสถานที่ที่นั่งนั่ง เดินเดินนะครับเดินแบบนั่งอ่ะคลานนะ
พอจะถ้าว่าจะตกก็หยุด
โอ้เลยจะลุก ดูไป
ให้หาปูนนะเดินบนปูนนั่นแหละโอ้ยเก่ง
พื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย มี จำนวน 32 อำเภอมีคนตาบอดเนี่ยเป็นจำนวนมากเป็นลำดับ 2 ของประเทศไทยนะครับมีจำนวนในคือ 10,248 คน แต่มาอยู่ในระบบของสมาคมจริงๆก็ไม่เท่าไหร่ไม่ถึง1%พวกผมที่คณะกรรมการที่บริหารชุดนี้ไม่เคยละความพยายามนะครับลงพื้นที่ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องลงครับเพื่อประชาสัมพันธ์สมาชิกที่ยังไม่ได้เข้าอยู่ในระบบเนี่ยดึงเข้าในระบบให้ได้เพื่อจัดสวัสดิการให้เขานะครับเพื่อคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับผม
ผมก็อยากจะฝากถึงนะครับครอบครัวนะครับญาติพี่น้องของคนตาบอดที่อยู่ตามบ้านนะครับที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่าอาจจะกลัวนะครับเป็นห่วงรักเกินไปแล้วก็ขังไว้อะไรเงี้ยครับก็จะทำให้น้องๆนะครับได้เกิดอาการแบบพิการซ้ำซ้อนหรือว่าเป็นแบบคนที่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับก็อยากจะให้เปิดใจแล้วก็พาน้องๆนะครับออกมานะครับสู่สังคมมาทำกิจกรรมร่วมกับสังคมนะครับคนพิการนะครับทางสายตาก็สามารถทำกิจกรรมได้เช่นคนปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือการทำกิจกรรมการทำงานนะครับก็สามารถทำได้นะครับ
แม้สมาคมคนตาบอด ยังไม่สามารถเข้าถึงคนตาบอด ในจังหวัดนครราชสีมาได้อย่างทั่วถึง แต่ด้วยความตั้งใจจริง ของทีมบริหาร ผมคิดว่าสักวันหนึ่ง คนตาบอดทุกคนในจังหวัดนครราชสีมา จะภูมิใจในสมาคมแห่งนี้ สมาคมคนตาบอด เพื่อคนตาบอด สวัสดีครับ